เรื่องผีผี เรื่อง ผีรายทาง ประพันธ์โดย นินราตรีอ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ สาธุ ถ้าลูกรวยจะเอาอาหารคาวหวานมาถวายเจ้าค่ะ จงกลหญิงวัย40เศษ ยกมือไหว้ทางสามแพร่งแห่งหนึ่ง หลังจากขอในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งจะให้ตนเองมีความร่ำรวยเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ทำให้ชดผู้เป็นสามี โดยเขาทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ให้เธอนั่ง เขาถึงกับพูดเสียงดังฟังชัด วันๆ ฉันเห็นแต่แกบนโน่นบนนี่ ขอนั่นนี่กับต้นไม้ ศาลร้างบ้าง แม้แต่ทางสามแพร่ง แกก็ยังขอนะ ถ้าแกสมความปรารถนา แล้วจะจำได้ไหมว่าบนอะไรกับใครเอาไว้ และตรงไหนบ้าง จำได้สิ ฉันรู้น่าว่าบนอะไรเอาไว้ ขอแค่รวยเท่านั้นก็พอ เออ อย่าลืมล่ะ ถ้าแกลืมแล้วก็ระวัง บรรดาสิ่งที่แกขอจะพากันยกขบวนมาทวง ถ้าไม่ทำตามคราวนี้ละได้วินาศแน่ <laughs> ไอ้ผัวบ้า มีอย่างที่ไหนจะมาแช่งเมีย รีบขี่รถกลับบ้าน ก่อนที่มันจะมืด เดี๋ยวนี้เลยนะ จงกลแผดเสียงลั่นด้วยความไม่พอใจ เมื่อสามีทำท่าจะพูดต่อ เขาจึงบิดคันเร่งรถไปด้วยความเร็ว จนถึงอุโมงค์ต้นไม้ รถจึงพุ่งเข้าไปในความมืดทว่าจงกลสะดุ้ง เมื่อเห็นเด็กตัวเล็กๆไต่ลงมาตามกิ่งต้นไม้ แล้วกระโจนไปอีกฝั่ง เธอถึงกับอ้าปากค้าง เอ้ย นี่มันผี ผี หญิงวัยกลางคน อุทานด้วยความกลัว แล้วกอดเอวสามีจนแน่น ชดเองก็ใจหาย แล้วเย็นวาบไปทั้งตัว อะไรของแกวะนางจงกล ค่ำๆมืดๆอย่างนี้ พูดเรื่องผีสางนางโกงอยู่ได้ แกก็รู้ว่าข้าไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นัก คนเป็นผัวพูดด้วยเสียงหวาดหวาดแต่จงกลก็เอ่ยด้วยเสียงสั่นๆ พี่ชด ฉันเห็นจริงๆนะ เด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง กระโดดไต่ตามกิ่งต้นไม้ ถ้ามันไม่ใช่ผี แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะพี่ ปากดีนะแก ถ้าเป็นผีจริงๆแล้วก็ จะรออะไรล่ะ เห็นสิวะ คนเป็นผัวพูดจบ ก็พุ่งรถไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ก่อนจะถึงบ้าน และก็ใช้เวลาไม่นานนัก ซึ่งก็สร้างความพึงพอใจ แก่จงกลเป็นอย่างยิ่ง แต่ก่อนจะถึงบ้าน จงกลรับรู้ว่าเหมือนมีใครบางคน พยายามดึงท้ายรถเอาไว้ พี่ชด พี่ชด เฮ้อมีอะไร เรียกอยู่ได้ เองนี่ ปากดีจังเลย พี่ ฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนดึงท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะพี่ เอ็งอุปทานไปเองแล้วล่ะ ไม่มีอะไรหรอก เอ็งนี่ ทำให้ข้าเย็นไปทั้งตัวแล้วนะเนี่ย พี่ ฉันพูดจริงๆนะ ตอนนี้ฉันก็ได้กลิ่นเหม็นด้วยล่ะ พี่ ช่วยด้วย ผี จงกลกลัวจนตัวสั่น นางกอดเอวสามีเอาไว้จนแน่น ชดเองก็ใจไม่ดี เร่งความเร็วของรถมากกว่าเดิมเสียอีก จนกระทั่งถึงบ้านในเวลาอันรวดเร็ว พี่ ฉันกลัว ไม่ต้องกลัว ถึงบ้านเราแล้ว เอาเข้าไปไหว้พระกัน คนเป็นผัวบอกแล้วก้าวขึ้นบันได แต่จงกลแซงไปก่อน จนเกือบจะพากันตกลงมาทั้งคู่ แล้วก็เบียดกันเข้าประตู จากนั้นก็ปิดล็อกจนแน่นหนา มันน่ากลัวสุดๆเลยนะพี่ โอ้ย ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แหม ขนาดไม่รู้นะเนี่ย ยังแย่งฉันขึ้นบันได เสียจนแทบพลัดตกลงไปข้างล่าง ปะ เราสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะพี่ จงกลชวนสามีไหว้พระ ซึ่งเขาก็ยกมือพนม แล้วสวดมนต์เบาๆ จงกลก็ทำตามเช่นเดียวกัน โดยไม่รู้ว่าข้างนอกมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าจงกลเห็นก็คงจะต้องกลัวจนช็อก สิ่งนั้นก็คือร่างเด็กตัวเล็กๆ ไว้ผมจุก นุ่งโจงกระเบน ไม่สวมเสื้อผ้ากำลังยืนเท้าเอว แล้วมองเข้ามาในบ้านจงกลด้วยดวงตาเป็นประกาย <laughs> คอยดูเถอะ ถ้าเอ็งไม่ทำตามที่พูดเอาไว้ละก็ ข้าจะตามหลอก ตามหลอน ให้ผมโกรนเลย <laughs> หลังจากนั้นมันก็เลือนล่างหายไปในความมืด ท่ามกลางเสียงหมาหอนโหยหวน ซึ่งก็เสียดแทงเข้าไปในกระดูกของจงกลจนต้องคว้าผ้าห่มมาคลุมร่างอย่างเร่งรีบ คืนนั้นจงกลหลับหลับตื่นตื่นซึ่งเป็นการนอนที่ไม่มีความสุข แต่เธอก็ฝันว่ามีเด็กตัวเล็กๆยืนอยู่หน้าบ้าน หนูมาทำไมจ๊ะ จงกลกำลังนึ่งข้าวเหนียว เพื่อที่จะทำข้าวเหนียวมูล นางได้ถามเด็กผมจุก ซึ่งไม่สวมผ้าและนุ่งโจงกระเบน โดยเป็นการแต่งตัวของคนโบราณ หนู หนูหิวจ้า เด็กน้อยตอบด้วยเสียงเล็กๆ รอก่อนนะหนูนะ มันยังกินไม่ได้ดอก แล้วหนูก็รอให้ฉันมูนข้าวเหนียวก่อนนะ แล้วจะแบ่งให้กินกับมะม่วงสุก นะต้องให้หนูกินจริงๆนะ เด็กผมจุกพูด พลางเอามือลูบท้องป่องๆ ขณะนั้นเสียงหมาเห่าหอนใกล้เข้ามา จงกลเริ่มกลัวกับสิ่งที่กำลังผจญอยู่ แม้ว่าในความฝันตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน แต่นางก็ไม่ไว้ใจ จริงสิน้าจะให้หนูกินแน่ๆเลย อร่อยนะ ฝีมือน้านี่เชฟมิชลินก็ยังต้องยกนิ้วให้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็น้าก็ดูมือหนูให้ดีนะ แล้วบอกด้วยว่าเป็นเชฟระดับกี่ดาว ว่าแล้วเจ้าเด็กผมจุกก็ชูนิ้วขึ้นมาทั้งสองนิ้ว จากนั้นก็ทำนิ้วเป็นวงกลม แล้วค่อยๆเดินหายไป จงกลเห็นดังนั้น จึงตะโกนเรียกด้วยเสียงหลง เดี๋ยวก่อนสิหนู เดี๋ยวก่อน อ้าว ไม่กินข้าวเหนียวมูนหรือไงจ๊ะ เฮ้ย จงกล เอ็งเป็นอะไรวะ ตะโกนอะไร ละเมอหรือไงวะเนี่ย ข้านอนไม่หลับเลย จงกลสะดุ้งจากเสียงเรียกของผัว แล้วลืมตามองไปรอบๆตัว ก็เห็นแต่ความมืด จึงรู้ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่เป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น ฉันฝันเห็นเด็กนะพี่ เออ กินมากก็ฝันมาก โอ้ นอนดีกว่าไหม คนเป็นผัวบ่นด้วยอารมณ์หงุดหงิด เพราะกำลังง่วงติดหมัด เดี๋ยวก่อนสิพี่ชด ฉันฝันเห็นเด็กทำนิ้วแบบนี้ พี่เปิดไฟแล้วดูฉันนะ เมื่อคนเป็นเมียบอกอย่างนั้น เขาจึงเปิดไฟในห้องจนสว่างโร่ จากนั้นก็เห็นนิ้วที่เธอทำ20 เออ เราจะซื้อเลข เผื่อว่าจะถูกกับเขาบ้างนะ เอาเลยพี่ นั่นสิพี่ ฉันก็อยากรู้ว่าจะฝันแม่นสักแค่ไหน จงกลใจกล้า โดยซื้อเลขตามที่เด็กในฝันบอก ชดก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย หวังแต่เพียงว่าเลขที่เด็กผมจุกบอก อาจจะทำให้จงกลได้รับโชคก็ได้ เมื่อถึงวันสำคัญ สองผัวเมียไม่เป็นอันทำอะไร นอกจากรอเวลาถ่ายทอดสด โดยลุ้นจนตัวโก่ง ตั้งแต่รางวัลต่างๆ จนกระทั่งถึงเวลาสำคัญ คนทั้งสองถึงกับใจเต้นแรง โดยเฉพาะจงกลจับมือตัวเองจนแน่น พี่ฉันมั่นใจว่าเราต้องมาวินแน่ๆ เออ ขอให้เองสมความปรารถนา แล้วข้าก็สบายไปด้วย คนเป็นผัวพูดอย่างมีความหวัง พี่ฟังก่อนนะ อย่าเพิ่งพูดอะไร มันสำคัญมากเลย คนเป็นเมียทำมือทำไม้ ให้ผัวเบาเสียงลง ซึ่งเขาก็ทำตาม โดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว และในที่สุด 20 สิ้นเสียงของผู้ประกาศ สองผัวเมียมองหน้ากัน แล้วกระโดดกอดกันจนตัวลอย เฮ้ย พี่ ตรงเพงเลย เฮ้ย นางจงกล แม่นว่ะ เฮ้ย แม้ว่าเป็นจำนวนเงินไม่มากนัก แต่สำหรับเขาแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้มีกินมีใช้ไปได้ทั้งเดือน พี่ เราได้เงินแล้ว ฉันจะไปซื้อของหลายอย่างเลยนะ จงกลวาดฝันที่จะเอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อของกินของใช้ เออ ข้าขอด้วยนะ เอาไว้ซื้อขนมนมเนย แล้วก็เสื้อผ้าไว้ใส่ในวันเข้าพรรษาหน้า ชดได้ทีขอเงินจากเมีย ทั้งที่ยังไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ซึ่งคนเป็นเมียก็ยิ้มจนแก้มปริ ได้เลยพี่ เรามีกันแค่สองคนผัวเมีย กินอยู่ก็นิดเดียว ที่เหลือก็เอาไว้สำหรับสร้างความสุขให้กับตัวเอง ฉันดีใจจังเลย เออ ข้าก็ดีใจด้วยว่ะ มาเต้นรำกันหน่อยเร็ว เองฟังข้าร้องเพลงให้ดีนะ แล้วก็เต้นเข้าจังหวะด้วยล่ะ จังหวะอะไรพี่ จังหวะมาย่องเว้ย เองก็เต้นเลยนะ เริ่มได้แล้ว ชดร้องเพลงในจังหวะสนุกสนาน โดยมีจงกลเต้นแล้วหมุนไปรอบๆตัว พลางหัวเราะอย่างมีความสุข ตอนเย็นนั้นสองสามีภรรยาก็ได้รับเงิน และจากนั้นก็พากันเข้าไปในตลาด แล้วก็ฉลองที่ร้านข้าวต้ม สั่งเครื่องดื่มพร้อมกับอาหารที่ต้องการกิน โดยจงกลก็ดื่มเช่นกัน คนทั้งสองยกแก้วบ่อยๆ สามแล้วนะพี่ พอเถอะ จงกลบอกให้ชดยุติการดื่ม เพราะกลัวว่าจะขี่รถกลับบ้านไม่ไหว เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็เร่งกันหน่อยนะ ชดยกแก้วขึ้นดื่มอย่างมีความสุข จากนั้นก็ดื่มต่อไปอีก กระทั่งได้เวลาขี่รถกลับบ้าน ทำไมวันนี้ท้องฟ้ามันถึงแดงๆวะ พระจันทร์ก็แดงด้วยวะ ชดมองท้องฟ้าและพูดกับเมียที่กอดเอวเขาไว้แน่น ขณะนั้นจงกลซบหน้าลงกับหลังเขานิ่งๆ เธอคงมึนเพราะดื่มเข้าไปหลายแก้วเหมือนกัน ไหน แดง เฮ้อ จงกลสะดุ้งเมื่อเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า ชดเองก็แปลกใจต่อเสียงของเมีย และคิดว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีอะไรวะนางจงกล ฉันเห็น เอ๊ะ หรือว่าตาฝาดไปว่า จงกลไม่กล้าบอกความจริงว่าเห็นเด็กตัวเล็กๆกระโดดโลดเต้นไปมาบนท้องฟ้าและใกล้กับดวงจันทร์ที่กลายเป็นสีเลือด แต่เธอก็แกล้งทำเป็นลังเลที่จะบอกความจริงกับผัว เอ็งบอกมา เอ็งเห็นอะไร เฮ้อ ไม่มีอะไรหรอกจ้า มันเบลอไปหมดแล้ว ฉันก็ปวดหัวด้วยนะเนี่ย จงกลแกล้งเฉยเฉยเพื่อที่จะไม่บอกความจริงแก่ผัว ข้าบอกเอ็งแล้วไงว่าดื่มน่ะมันจะมีผลข้างเคียง เอาเป็นว่าเรากลับบ้านนอนดีกว่านะ พรุ่งนี้มีโครงการที่จะต้องใช้เงินนะเว้ย ชดพูดจบก็บิดคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็ว แต่จงกลรับรู้ถึงความเย็นอย่างประหลาดล้ำที่เกิดขึ้น ราวกับว่าฝ่าเข้าไปอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่าลืมนะ <laughs> เสียงเล็กๆของใครบางคนดังขึ้น จงกลใจไม่ดี คิดว่าเป็นผีและนึกถึงเด็กผมจุกที่ฝันถึงแล้วก็บอกเลขแก่เธอจนได้เงิน ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวจะเอาอาหารไปเซ่นให้นะ รอก่อนก็แล้วกันไอ้หนู เธอพูดกับเด็กผมจุกในใจ และคิดว่าจะสื่อสารกับเด็กคนดังกล่าวได้ พร้อมกับนึกถึงอาหารต่างๆที่จะมาเซ่นดวงวิญญาณ เมื่อถึงบ้านชดจอดรถมอเตอร์ไซค์ส่วนคนเป็นเมียรีบกระโจนขึ้นบันไดด้วยความหวาดกลัวที่ได้เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนจนไม่กล้าอยู่ข้างล่าง คืนนั้นจงกลนอนหลับแล้วฝันเห็นเด็กผมจุกอีกครั้ง เจ้าเด็กนั่นยืนกอดอกแล้วก็มองเธอด้วยสายตาขุ่นขวาง มีอะไรหรือจ้าหนูน้าจะต้องทำตามสัญญานะ เจ้าหนูผมจุกยังคงทวงเกี่ยวกับอาหารสำหรับเซ่นในฐานะบอกเลขให้จงกลจนถูก แล้วก็ได้เงินจับจ่ายซื้อของกินของใช้ จากเสียงทวงถามทำให้จงกลต้องตื่นกลางดึกแล้วมองไปรอบๆตัว เธอเจอกับความมืด ชดเองก็นอนหลับแล้วส่งเสียงกรนใกล้ๆ กลิ่นแอลกอฮอล์คละคลุ้ง จงกลปวดเบาจึงเข้าไปในห้องน้ำ หลังจากจัดการธุระส่วนตัวจนเรียบร้อยแล้ว จึงมองกระจกนางถึงกับสะดุ้ง ใบหน้าเด็กผมจุกโผล่เข้ามาใกล้ๆ แล้วยิ้มแก้มปริสำหรับจงกลแล้วกลัวจนขนลุก ว้าย อย่ามาให้ฉันเห็นได้ไหม กลัวแล้ว พรุ่งนี้น้าจะเอาของไปเซ่นไหว้ให้นะหนู โอ้ เล่นมาอย่างนี้น้าใจไม่ดีเลย เด็กผมจุกได้ยินดังนั้น มันจึงยิ้มอีกครั้ง แล้วค่อยๆเรือนร่างหายไป แต่จงกลหน้าซีดเหมือนจะเป็นลม แต่ก็เปิดประตูห้องน้ำ ออกมาด้วยใจวิววิว เมื่อเข้ามาในมุ้ง นางมุดเข้าไปแล้วนอนคุมโปง พยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ช่างยากเย็นแสนเข็ญ จนนอนตาแข็งค้าง ตลอดทั้งคืน จงกลทนฟังเสียงหมาหอน หมาบางตัวยังคงวิ่งวนรอบๆบ้าน แล้วหอนราวกับเห็นผี ที่น่าเกลียดน่ากลัว รุ่งเช้าจงกลไปตลาดซื้อของสำหรับเซ่นไหว้ให้เจ้าเด็กผมจุก แต่ก็มีเหตุไม่ให้ไปทำพิธี เพราะญาติสนิทคนหนึ่งป่วยอย่างกระทันหัน จนถึงขั้นตรีทูต จนต้องเข้าโรงพยาบาล อาการเป็นตายเท่ากัน นางจึงรีบไปดูและเฝ้าไข้อยู่กระทั่งมืด พี่จงกลกลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวฉันเฝ้าลุงต่อจากพี่เอง ญาติลูกพี่ลูกน้องเสร็จจากภารกิจประจำวันก็ได้มาทำหน้าที่ จงกลจึงลุกจากเก้าอี้แล้วบิดตัวไปมา ก็ดีเหมือนกันนะ พี่นั่งเฝ้าลุงจนเหนื่อยไปหมดแล้ว พี่ขอตัวกลับก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ จ้าพี่จงกล ขอบคุณมากจ้า เมื่อจงกลออกมาจากโรงพยาบาล นางก็เรียกรถรับจ้างให้ไปส่งที่บ้าน แต่เกิดเหตุสุดวิสัย รถโดยสารเสียตรงอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่งไม่ห่างจากบ้านของเธอสักเท่าใดนัก เจ๊ผมขอโทษนะ รถมันเสีย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย คนขับรถหันมาขอโทษขอโพย ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเดินกลับเองก็ได้ ผมลดเงินให้10 บาทก็แล้วกันนะเจ๊ คนขับรถใจดี ลดเงินให้ แต่จงกลไม่รับ เพราะรู้ว่ากว่าเขาจะได้เงินก็เสียเวลาพอสมควร รวมทั้งค่าน้ำมัน แล้วยังต้องซ่อมรถอีก ซึ่งก็จะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก ส่วนจงกลแล้ว แค่เพียงอาศัยเท้าก้าวเดิน เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงบ้าน จึงไม่รอช้า จึงเดินเพียงอย่างเดียว เมื่อเข้ามาในอุโมงค์ต้นไม้ที่มีแต่ความมืด และเย็นเสียจนหนาวสะท้าน <laughs> เสียงใครบางคนคราง โดยไม่เห็นตัวตน จงกลมองฝ่าความมืด ด้วยอาการกลัวจนผมบนหัวค่อยๆลุกตั้งขึ้นมา เอาฉันแล้วไหมล่ะ เธอพูดเบาๆ ให้เป็นเพื่อนของตัวเอง และอยากจะบอกผู้ที่เป็นต้นเสียงนั้น อย่ามาหลอกหลอน เพราะคิดว่าเป็นผี ทำไมไม่ทำตามที่พูดเอาไว้ คนหลอกลวง เสียงเล็กแหลมเสียดแทงเข้าไปในหู จงกลขาแข็งจนก้าวไม่ออก นางยืนนิ่งอยู่กับที่ หนูก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าตอนเช้าฉันไปซื้อของมาให้ เตรียมจะมาเซ่นไหว้ แต่ลุงแกดันไม่สบายหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาลจ้า เธอกลั้นใจตอบ แล้วก้าวขาจะเดินต่อไปอีก ทว่าอ๋อ ฉันกลัวแล้ว จงกลสะดุ้งแล้วกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อร่างเด็กกระโดดลงมาจากเบื้องบน แล้วลอยตัวอยู่กลางอากาศ ซึ่งอยู่ตรงหน้าของนางพอดิบพอดี <laughs> แกตัวไปได้น้ำขุนๆนะแก ถ้าอยากจะเซ่นหนูจริงๆแล้วก็น้าก็คงต้องหาเวลามาทำแล้ว เจ้าเด็กผีนั่นไม่เชื่อว่าจงกลไม่เต็มใจที่จะมาเซ่นไหว้ ไม่จริงนะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆลูก จงกลยังคงอ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัย แต่เจ้าเด็กผมจุกมันไม่เชื่อ จึงแลบลิ้นปลิ้นตาเข้าใส่ ซึ่งเป็นภาพสยดสยองและสุดสะพรึงที่สุด ยังจะมาแก้ตัวอีก <laughs> งั้นนี่ก็คือผลของการลงโทษที่เซ่นข้าช้าไป ว่าแล้วเจ้าเด็กผีมันก็พุ่งเข้าใส่ อ้าปากทำท่าจะกัดคอ จงกลเห็นดังนั้น จึงผงะหงายหลังแล้วล้มตึงลงไป นางถึงกับภาพตัดไปกลางอากาศ โดยไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น จงกลรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกที แล้วมองไปรอบๆตัว ด้วยความมึนงง นางก็เห็นชดกับเพื่อนบ้าน ได้พากันล้อมรอบเธอเอาไว้ ถ้าตาไม่ฝาด เธอเห็นเด็กผมจุกนั่งปะปนอยู่ด้วย นางถึงกับกรีดลั่น พี่ มันอยู่นั่น ใคร คนเป็นผัวถาม พลางมองตามนิ้วที่เธอชี้ให้ดู ชาวบ้านที่นั่งอยู่ตรงนั้น จึงพากันหลบวูบ ผี เด็กผมจุกจ้ามันน่ากลัวมากเลยนะ ไอเด็กเนี่ยมันหลอกฉันจนเป็นลมไปเลย จากนั้นนางก็เล่าเกี่ยวกับเด็กผมจุกให้ฟัง ทุกคนที่ได้ยินต่างพากันกลัว และบอกว่าไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปในอุโมงค์แห่งนั้น กลัวว่าจะเจอกับเด็กผี และบอกให้จงกลรีบเอาของไปเซ่นไหว้ให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นอาจจะถูกหลอกหลอนจนหนักกว่านี้